สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนพี่น้อง ตาเลือดเป็ดพี่น้อง อืมพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ตาแว่น เอาตาแว่น ตาแว่น
ตันแตนตันแตน
อืมพี่น้อง
มันกับพี่เนี่ย
โอ้ยยังไง
เอาบน เอากับพี่มัน
อ่าอ่าพี่น้องตาแว่นสิกิน
เลือดแปลง
ตัดเอ็ดไปเลย
เลือดแปลงพี่น้อง
เลือดแปงอื
เลือดของเป็ดพี่น้อง
มเลือดแปงเป็ดพี่น้อง
ได้
ได้นะ
ใครไม่ก็กลัวนะ
ข้าวขัวบ่มี
มันมีหัว
อืมพี่น้อง น้ำลายเฮียน้ำบ่พี่น้องน้ำตาเลือดเป็ด
เลือดแค่
เลือดแปลงเป็ดพี่น้องโมเมนต้าเลือดเป็ด
เลือดผู้ได้เห็ดเนี่ยลุงบ่
ข้าข้าข้าวควายหน่อยนึง
อืมพี่น้องมันก็แซ่บเลยนะนี่
น้ำ
ลุงบ่เห็ดนะ
นี่
มีผู้เล่น
โอ้ย
อาเจ้าก็เห็ดเป็นที่สาว
ฮะ
เอ๊ะ
เคยกินก็ต้องได้เป็นเนาะ
มาใกล้ๆ
อืม ตาแว่นสิกินให้เบิ่ง
พริก เนาะมันเผ็ดๆแน่หน่อยนึงแล้วก็ใส่มะนาว กะปิ
อืม
กะปิ
ถ้ามางานมาเนาะ
อืม
อืม
ยอดเนาะ
ไปรัดนั่งไหม
อะไรก็คือ
กูถ่ายยูทูบแล้วกูจะบอก ตาโลดว่านั้นกูมีเห็น อันนั้นมึงนะ
มันไม่ได้หลง
เอาผู้ไทยมีผู้ไทยน้ำพี่น้อง
เออ
เราจะอารมณ์ใช่ไหม
มีแมนแต่หนูหมาแต่เก้า
อ๋อ
มีเรื่องมึงว่านะที่มึงหนูก็บอก
อยู่เบอร์เลี้ยงไก่
อยู่เหมือนไก่หัวโลกไก่หัว
อืม
โลกไก่อะไรเห็นแต่ไก่ตี
อืม
โย
น้ำลายไหลน้ำพี่น้องแม่น้องแทนยังน้ำลายไหลแต่ว่าแม่น้องแทนบ่กินเด้อพี่น้องแน่นี่
เอาเบรกมาเอาเบรกนะใช่
นะ ปลาตัวเพชรระบาดนี่พี่น้องเอ้ย
ได้แต่กระดูกนี่
มันปีตรงทางเห็นกันเนาะ
เฮ้ย เป็ดย่าง
แม่น้องแทนไปตากล้องซะก่อนพี่น้องเอ้ย
นะ
เห็นนั่นแต่ละคนเพิ่นกินเพิ่นก็แซ่บนัวอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตาเลือดเป็ดพี่น้อง
ป้าไม่กินว่าไข่เนี่ย
บางน้ำได้จากซ้อนมือลงมา
บ่บ่ลงมา
อีกนิดนึงนะบอกมา
นั่นดิ
เนี่ย
มา
กระดูกมันจะไปแล้วจ้ะเดี๋ยวให้เรา
เอา เดี๋ยวมาให้เขา
แสบอ่ะ
แต่ไม่ต้อง
เนื้ออันนั้นอยู่ อืม
ตาเลือดเป็ด
แล้วก็เมย์มันเหมือนเอ็ด
เขาไหนมีแต่แนวนี้แหละเขากินแนวนี้แหละ
ผักหลาย
เขาหาวันบ่มีจะไปซื้อ
มันบ่มีข้าวคั่วบ่มีเครื่องมันนี่
อืมเครื่องมีครบ
ผักหลายหลาย
ข้าวคั่วบ่เลย
พวกเป็นเป็นเจ้าเป็นนายครับมากินแบบนี้
อืม
อืม เอาอืม
เอาเนาะ
เจ้าหน้าไม่ออกเป็นเจ้าหน้า
แต่กูลองดู
ไม่กินบอกแต่ การมัน ย่างมีเต้น ย่างเต้นนี่เหรอ
ลองลองเตี้ยใช้
อ่า
กินอยู่เฮือนตาแว่นพี่น้องเมื่อนี้
เดินมันจะลายถูก
เปลี่ยนสถานการณ์
หลายหลายหัวหลาย
เปลี่ยนสถานการณ์กินอยู่เฮือนตาแว่น
มันมัน
มันนะ
เครื่องมันบ่พอ
พี่น้อง อันนี้คือเฮือนตาแว่นหลังคาเฮือนตาแว่นพี่น้อง มันแตกมันร้าวพี่น้องเอ้ย
ยี่หาเอาไม่ออก
หลังคาเพิ่น
ได้เช็ดไปไหม
มันแตก เวลาเพิ่นนอนเพิ่นก็อันนั้นคือกัน
นอนบนโต๊ะมัวใช่
ระแวงเพิ่นตกหัวใส่พี่น้องเอ้ย
กินได้หนึ่งหม้อย่างแล้วค้างไว้มันมีเปิด
หยาพวก
อันนี้ก็คือบอนนอนเพิ่นพี่น้อง กับหลังคานะ ตรงกันเลย
แม่นี่
อืม ตัวไว้เรื่องแรกนี้ ครับเลย
เป็นเป็น เป็นเท่าไงโลงอ่ะ
เขาเราจะมันแห้งแล้วเราถูก
กินเอี้ยน่ะนะ
วันนี้มัน
ใช่ใช่
ขนมนอกนะอย่าไปกินเบิร์ดเดอร์ขนมนอกนะ
ว่า
ว่า
อันซื้อข้าวโพดห้องข้าวโพดเลย
เออโอเค
ไม่ได้เข้าข้อไม่ได้ถามว่า
อืม
ก้อย
กินข้าวเขากินอะไรส้ม
ถ้าบอกผมจ่อมาเมื่อก่อน
เด็ดหน้ากลาโอ้ย
เบิร์ดแซ่บ
โอ้ย
ที่ถามจ้าง
ใส่หน้าลาย
ประเภทเป็ดสูแบบนี้อะไรยาก
มามันตั้งสามหมื่นที่หมื่นหรอวะ
กับปี ปีค่ะบี
ฮะ
ไม่ไปหนาแล้ว
มันเขาไม่ได้
เขาแรงนี่
ไอ้
เขาทางต่างมือเนาะ
แล้วบ่ยังหมด
แล้ว
แล้ว
หมดแล้ว
แล้วเขาก็แล้วนะ
น้ำแล้ว
เออพอถึงตัวน้ำแล้ว
แล้วเขาก็เลยแต่แถวต้นผ่า ดึงมา
อันนี้น่ะ สามสี่หมื่นเลยจ้ะ
บ้ามันจะปิดถล่มไม่ใช่หรอก
มันจะหมดเปลือง
ย่างไปจะซะต้มไปจะซะเออ
เปิดแล้วยังก็เริ่มฮ้อนนะ
มันคือปวดอย่าง
เปิดมาเปิดมา
เป็นบ้า
ตั้งหุ่น
เปิดจะมา
ปัก
ไปไปหอนดิ แปลงปลาลำพาไซ
บัด
เออ
เอาเว้ยเออได้
นี่หนักเขา
เอามาอยู่ที่เขา
ตัวย่างอะไรหมด
เฮ้ย
โอ้ยอุ้ย
ให้น้องกินก้อนให้น้องกินก้อน
เจาะลายอยู่
ลุงนะเพิ่นกินเป็นตะแซ่บพี่น้องเอ้ยคำใหญ่ๆเลยเพิ่นเฮ็ด
จำปลาเดียวมาปรับจำปลาเพียง
ก็จะมาตั้งปากกระสัง
อืมปลากระทั่งเลย
ปลาเพศจะมีจะแสบ
ปลากระทั่งเนาะจำเนาะ
อืม
ทางมันโอ้
มันบ่มัน
แซ่บบางคนกูน้ำหมัก มันน้ำมันหั่นสิมันนะ
แล้วกู้กัน
อัน
ปล่อยไม่ออกกูหัก
แดง
ตะเลือดเป็ด แม่น้องแทนเห็นแม่น้องแทนก็ย่านพี่น้องเอ้ยแต่ผู้ลางคนก็มักเนาะ เลือดแปง
บริขาดเลือดมันกินได้ลาย
นี่กูเลย
รอมือกัน
มันสั่นนี่
ฮะ เจ้านะ
เออ
ตกมาไม่เข้ามาหมด
นี่เข้าอยู่โอ้ยเข้าเลย
เติมใจ
น้องแทนถือยังมาน่ะนะ น้องแทนถือน้ำ
โอ้ยหมดกูกันหอนจู
ไม่ยากนะเรา
เอ้า
เอาแม่แม่
เอ้า
เอาเท่า
เพิ่นเพิ่นสิเอามาให้ไผอ้าวเพิ่นสิเอามาให้ไผเอามาให้อีแม่บ่ลูกบ่ โอ้บักหลาเอามาให้อีแม่โอ้เก่งเก่งเก่ง
ไอ้ ปากเก้าไอ้
ลูกมันกินไปเลย
ปากเก้าผมไม่ได้เข้ามานะ
บอก
เด้อ เออเอาเนี่ยเอาไปเผาหา
ใครไม่ย่างเข้ามาเลย
ปากกาไม่ข้าวเฮิน
ก็
อย่าง
จับหัวมันย่างเลยหัว
จับน้ำมัน เข้ามาจังนอนมันให้
อืม
โอ้ จริงเหรอ
ไปมามาช่องช่องมือประตูเลยล่ะมองแม่มองแม่
ได้
อืมง่าย เนาะ
นี่อย่าง
มันสวย
ไปเลยเหรอ โอ้โห
เจ็บแขวมันกินยาได้ มันเข้าแขว
บอกไปตาเอาเองนะ
ไม่ได้เลยมีเจ๊
เอาเบิด
ตา
ไม่
เก็บ
ไม่เอา
เบิดเอาไว้หมกปลานะมันคือว่า
เอา
ป้าพี่น้องยังบ่ได้อิ่มกันได้พี่น้องนี่ก็พากันหยดใส่หยดใส่
เก็บหา
มันจะบทเท่แล้วก็กล้าปั๊บนี่นะ เมื่อที่เจ้าถือไว้นะธรรมดาเนี่ย
มีก้าง
ฮะ
มีก้าง
กล้าเลย ฮะ
ก็แม่ลงมาเองไม่กล้านะ
บอกว่าแบบนี้ไม่บอกเป็น
หลังหลังอันแบบทัก ถึงเกี่ยงเนาะ
นี่มัน
ในเมียก้างทัก
บอ
ผักเขาล่าเราจะ
มันกล้าคักแล้วเนี่ยนะ
เนื้อเนื้อมันหลาย
มันต้องมีผัก
ลายเลยเนาะ
อันเนื้อหลายเลยผักอันนี้
มันห้า
กินของแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ครอบครัว
เราไม่เคยกินของข้าว
กินของแซ่บของนัวเนี่ยได้กะแล้วได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ พากันกินตาเลือดเป็ดพี่น้องแต่แม่น้องแทนบ่ได้กินพี่น้องได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องแทนเด้อพี่น้อง ถ้าพี่ผ่านได้ก็กราบขอโทษขออภัยได้หลายลาเลยบ๊ายบาย